สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับเป็นเรื่องที่ผมได้ประมวลจากตำราหลายๆเล่มจากหนังสือหลายๆเล่มนะครับและจากแหล่งความรู้ต่างๆเอามาพูดเอามาคุยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ และผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องพบต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น อยู่ได้แบบมีความสุขและอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับผมจึงนำเรื่อง วันนี้มาพูดมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องที่จะนำมาเล่าวันนี้ก็คือเรื่องเพื่อนครับ เพื่อนแบบไหนไม่ควรคบด้วยต้องทำอย่างไรมาฟังแล้วนำไปใช้นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ชีวิตคนเรานั้นเนื่องจากว่าเรานะครับถือว่าเป็นสัตว์สังคมนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่อยากจะอยู่คนเดียวตลอดชีวิตเราย่อมมีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้นะครับ คนที่เราอยู่ใกล้นั้น เรา จะแยกแยะได้อย่างไรครับว่าคนไหนเป็นมิตรแท้ของเราจริงใจกับเรา และคนไหนบ้างล่ะที่ปากหวานก้นเปรี้ยวไว้วางใจไม่ได้ คนแบบไหนครับที่เข้ามาอยู่ใกล้เราแล้วทำให้ชีวิตเรามีปัญหา คุณเคยเจอไหมครับบางคนที่เราเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจไว้วางใจไม่เคยได้เลย บางคนนั้นต่อหน้าถือว่าเป็นมิตร แต่ลับหลังกลายเป็นศัตรู ผมเชื่อว่าคนทุกคนนะครับย่อมจะเจอคนแบบนี้อยู่แต่เราจะทำอย่างไรเมื่อเจอคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจึงนำเรื่องดีๆมาพูดมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรามารู้จักกันเลยนะครับว่าเพื่อนแบบไหนที่ไม่ควรจะอยู่ใกล้ไม่ควรคบด้วยนะครับ พวกแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเพื่อน ที่เรียกว่า พูดแต่คำหวาน ปากปราศัยใจเชือดคอครับ เพื่อนประเภทนี้คืออะไร เพื่อนประเภทนี้ก็คือเพื่อนที่ต่อหน้าเราเนี่ยพูดดี พูดหวานกับเราทุกอย่างนะครับ มีคารมดีมากพูดจนเราไว้วางใจทุกอย่างนะครับ แล้วบางที เราเองก็เชื่อใจบางทีเราให้อะไรดีๆกับเพื่อนประเภทนี้ไปเยอะนะครับ แต่พอลับหลังเราเกิดอะไรขึ้นครับ เพื่อนประเภทนี้ก็จะนำเรื่องราวของเราเนี่ยรวมทั้งความลับของเราเอาไปพูดต่อเอาไปบอกต่อไปเล่าต่อ ให้คนอื่นๆได้รับรู้เรื่องของเราหรือแม้แต่กับศัตรูของเรากับคนที่มีปัญหากับตัวเราเอง กับคนที่รู้สึกเกลียดรู้สึกชิงชังเราหรือคู่แข่งของเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรานะครับแทนที่จะช่วยกัน เป็นที่ปรึกษาพึ่งพาอาศัยกันแล้วเก็บความลับในเรื่องของเราไว้ กลับนำเราไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วคอยทำร้ายเรา โดยที่บางครั้งกว่าเราจะรู้ตัวก็สายไปแล้วนะครับ คนประเภทนี้นะครับที่เรามักจะเรียกว่า ปากปลาใสน้ำใจเชือดคอนะครับเราต้องระมัดระวัง ถ้าเจอเพื่อนประเภทนี้ไม่ต้องคบเลยนะครับหลีกได้ให้หลีก เพียงแค่รู้จักเอาไว้เป็นการเบื้องต้น แต่อย่าไปสนิทด้วยอย่าไปไว้วางใจนะครับ เพื่อนประเภทที่สองที่จะต้องพูดถึงก็คือเพื่อนประเภทที่คอยเยินยอเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็ชื่นชมชื่นชมเราทำผิดแทนที่จะมาตักเตือนกันนะครับแล้วบอกเราว่าอย่าทำอย่างนั้นนะมันไม่ดีนะ กลายเป็นว่ามาชื่นชมเราทำให้เราทำผิดต่อไปอีกนะครับ แล้วทีนี้ ทำให้ เราเนี่ยนะครับบางครั้งแยกแยะไม่ได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเพราะคำเยินยอเหล่านั้นนะครับคนที่จะมีเพื่อนประเภทนี้นะครับ อันตรายนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าการที่เขาชื่นชมเราตลอดเวลาแม้แต่เรื่องที่เราทำผิดพลาดมาชื่นชมเนี่ย ชื่นชมเพื่ออะไรชื่นชม โดยมีวัตถุประสงค์อย่างไรวัตถุประสงค์ดีวัตถุประสงค์ร้ายกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งในเรื่องที่เราทำผิดแล้วแต่เขาไม่ตักเตือนครับเขากลับชื่นชมชมชม ทำให้บางคนเนี่ยนะครับที่มีเพื่อนประเภทนี้หลงตัวเอง แล้ว เชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูกทุกเรื่อง โอกาสที่จะกลายเป็นตัวตลกของสังคมสูงมาก แล้วบางคนนะครับกลายเป็นว่าตลอดชีวิตเนี่ย หลงตัวเองไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดเลย ไม่ว่าอย่างไรนะครับถ้าเจอเพื่อนประเภทนี้เข้าไปนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับจะเกิดแต่ความเสียหายนะครับ เพื่อนประเภทที่สามที่ผมจะพูดถึงก็คือเพื่อนประเภทที่ คอยกดให้เราต่ำลงตลอดวาตลอดเวลานะครับ แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมที่ใดนะครับเขาก็จะยกตัวเองเขา ให้ตัวเขาดูดีไว้ก่อนในขณะเดียวกันเขาก็ข่มเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหน เขาก็ชมตัวเขาเองยกตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองโดดเด่นนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับ ในขณะเดียวกันพอมีอะไรที่ไม่ดีเขาก็จะโยนมาที่เรานะครับ แล้วทำให้คนรอบข้างเนี่ย รู้สึกว่า เขาเก่งกว่าเขาเหนือกว่าตลอดเวลาถ้าเราเจอเพื่อนประเภทนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคน แทนที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแทนที่จะได้เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเจอเพื่อนประเภทนี้เหมือนเขาคอยสกัดเราตลอดเวลา ทำให้เราเนี่ยนะครับโอกาสเติบโตมันน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเพื่อนแบบนี้ถอยห่างนะครับอย่าให้เขามาสกัดตัวคุณได้ อย่าให้เขา เอาตัวเรานะครับมาเป็นฐานให้เขาไต่ขึ้นไปครับ คนประเภทต่อไปนะครับคนที่ชอบนินทา สำหรับคนที่ชอบนินทาเนี่ยผมเชื่อว่ามีทุกที่ในสังคมนะครับ แล้ว คุณเชื่อผมไหมครับคนที่ชอบนินทาเนี่ยเขาจะติดเป็นนิสัย เขาจะนินทาคนอื่นให้เราฟังแต่ในขณะเดียวกันพอเขาไปอยู่กับคนอื่นเขาก็จะนินทาเราอีกนะครับ คนประเภทนี้นะครับ บางทีเขาติดเป็นนิสัยครับ เขาเอาเรื่องราวของคนที่เขาพูดถึงเนี่ยไปพูดในแง่ที่ไม่ดี บางทีเอาไปเล่าเป็นเรื่องตลกนะครับทำให้คนอื่นเนี่ย มองผู้ที่ถูกนินทาในแง่ลบไปได้ ในขณะที่เขาเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้คุณฟัง พอคุณเผลอนะครับเชื่อเถอะว่าเขาต้องเอาเรื่องของคุณไปเล่าคนอื่นฟังเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ถ้าคุณอยู่ใกล้มากเท่าไหร่ เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ ความลับที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณมันจะไม่ลับอีกต่อไปครับ เรื่อง ที่คุณทำอะไรผิดพลาดชาวบ้านก็จะรู้กันหมด แล้วไม่เฉพาะรู้นะครับเพราะเขาไปใส่ไข่ค่อนข้างเยอะ ถูกไหมครับ พอพูดแล้วใส่ไข่ไปคนอื่นๆก็จะจับประเด็นไม่ได้ว่าของจริงมันแค่ไหนครับเรื่องราวจริงมันแค่ไหนความเสียหายที่มีต่อตัวคุณมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาพูดถึงคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถอยห่างเลยนะครับถ้ามีเพื่อนประเภทนี้ ชีวิตของเรามีแต่จะแย่นะครับไม่มีโอกาสที่จะเติบโตได้ ดีนะครับดังที่เราต้องการดังที่เราปรารถนานะครับ เพื่อนประเภทต่อไปนะครับที่เราควรออกห่างเลยก็คือว่า เป็นเพื่อนประเภทที่ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ พออยู่ใกล้เรานะครับ เขาเอง แทนที่จะช่วยเราพอมีปัญหานู่นนี่นั่นเป็นพยานให้เรานะครับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยทำเป็นไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่น เราจะต้องรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะครับ บางครั้งพอทำงานผิดพลาดผมยกตัวอย่างนะถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ ขณะที่เขาอยู่กับเราแล้วทำอะไรที่พลาดลงไปนะครับ แทนที่เขาจะบอกช่วยเหลือเราเขากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ปัญหาอยู่ที่ใครล่ะครับปัญหาก็อยู่ที่ตัวเราถูกไหมครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเช่น สมมุติคุณอยู่กับเพื่อนคุณคนหนึ่งนะครับในขณะที่ทำงานอยู่เนี่ย แล้วปรากฏว่า มีของหาย ในสำนักงานเกิดขึ้น แล้วผู้ต้องสงสัยหลายคนชี้มาที่ตัวคุณ ในขณะที่คุณอยู่กับเพื่อนคนนี้นะครับแทนที่เพื่อนคนนี้จะบอกว่า เปล่าเราไม่ได้เอาไปเพราะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เขากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใช่เรื่องของเขา ความซวยมาอยู่ที่ใครล่ะครับ ความซวยก็จะมาอยู่ที่คุณใช่หรือไม่ไม่มีใครหรอกครับที่จะ บอกว่า เพื่อนคนนี้ช่วยเหลือคุณทั้งที่เขาเนี่ยแทนที่เขาจะมีน้ำใจช่วยดูแลนะครับแล้วเขาทำนิ่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตลอดเวลาบางเรื่องบางราวที่สำคัญเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อีก และปัญหาต่างๆมันก็จะตกอยู่กับตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนที่เอาตัวรอดอย่างนี้อย่าเข้าใกล้ครับไม่ดี เพื่อนประเภทต่อไปที่จะพูดถึงก็คือเพื่อนที่ ไม่จริงใจ เพื่อนที่ เรียกว่าเป็นเพื่อนกินไม่ใช่เพื่อนตาย พอคุณมีปัญหาอะไรจะพึ่งพาเขาไม่เคยได้เลยครับ จะขอความช่วยเหลือต่างๆไม่ได้เลยพอมีปัญหาอะไรพอหาตัวหายไปแล้ว ทิ้งคุณไว้คนเดียวพอมีปัญหาทิ้งทุกที คนประเภทนี้อันตรายนะครับถ้าคุณไปคบด้วยไปอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าคบอย่าอยู่ใกล้เป็นอันขาดนะครับสำหรับเพื่อนที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว แล้ว ไม่เคยได้ช่วยเหลืออะไรเลยถึงแม้มีโอกาสที่จะต้องได้ช่วยคุณ กลายเป็นว่าเขาทิ้งคุณเขาหนีคุณ เพื่อนประเภทต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเพื่อนประเภทที่ ชอบแทงข้างหลังนะครับและไว้วางใจไม่ได้เลยนะครับ ต่อหน้าเราเนี่ย ดีทุกสิ่งทุกอย่าง บอกว่าเราดีอย่างนู้นดีอย่างนี้เก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้ แต่พอลับหลังเราปรากฏว่า แทงข้างหลังครับให้ร้ายเราเสียเองแทนที่จะคอยดูแลคอยช่วยเหลือส่งเสริมกันนะครับ เพื่อนประเภทนี้อันตรายนะครับ เพราะบางทีเนี่ย พอเขาอยู่ใกล้กับเราเขาเอาเรื่องของเราไปพูดไปบอกกล่าวคนอื่นในทางที่ผิด แล้วพูดจาใส่ร้าย ทำให้คนอื่นเนี่ยมองเราไปในแง่ลบ ทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาริษยาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้เพื่อนประเภทนี้อย่าคบเป็นเพื่อนนะครับ สำหรับเพื่อนนะครับที่ไม่ควรคบด้วยนั้นมีหลายแบบ เหมือนอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วคุณ จะเลือกคบหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง แต่เท่าที่ผมประมวลมาให้ผมเชื่อว่า คนเหล่านี้คือคนที่ไว้วางใจไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังผู้ชมท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีเพื่อนดีๆโชคดีในชีวิตนะครับแล้วประสบความสำเร็จสมดังที่คุณหวังและตั้งใจแล้วผมจะนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิป โดยเฉพาะแชร์ไปให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ